การผ่าตัดศัลยกรรมโครงหน้าเนี่ยจริงๆแล้วนี่ก็คือการผ่าตัดกระดูกใบหน้าของเราใบหน้าของเราเนี่ยประกอบด้วยโครงหน้าที่เป็นกระดูกใบหน้าทั้งหมดตั้งแต่ส่วนของหน้าผากมาซึ่งอาจจะมีทั้งโหนกแก้มมีทั้งกรามทั้งขากรรไกรจนถึงปลายคางดังนั้นเนี่ยการผ่าตัดโครงหน้าจริงๆก็คือการศัลยกรรมกระดูกใบหน้าของเราให้ได้สัดส่วนถูกต้องตามธรรมชาติครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะอายุ สิบแปด แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะประมาณสัก ยี่สิบ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเกิดผ่าตัดก่อนที่จะร่างกายหยุดเจริญเติบโตเนี่ยมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของกระดูกใบหน้าได้ ดังนั้นจึงแนะนำว่าควรจะให้ร่างกายเนี่ยหยุดเจริญเติบโตก่อน แล้วก็มาดูกันว่าใบหน้าของเราเนี่ยมีส่วนของกระดูกใบหน้าตรงไหนเนี่ยที่ผิดปกติบ้าง แก้ไขตรงไหนให้ได้สมดุลของใบหน้าให้มีสัดส่วนตามธรรมชาติ ถ้าจะแก้ไขความผิดปกติของกระดูกใบหน้าหรือโครงหน้าเนี่ยในช่วงในวัยอายุอย่างเช่นสัก ห้าสิบ กว่าหรือ สี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องมีการผ่าตัดอย่างอื่นร่วมด้วย เช่นทำศัลยกรรมดึงหน้าหรือศัลยกรรมยกกระชับ เพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงโครงหน้าแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลต่อทางด้านผิวหนังของใบหน้าเรา ปกติการผ่าตัดโครงหน้าเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะวิเคราะห์กระดูกใบหน้านะครับ ส่วนใหญ่นะครับเรามีความจำเป็นต้องทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือที่เราเรียกว่า ซี ที สแกนนะครับมาช่วยประกอบในการวินิจฉัยแล้วก็วางแผนสำหรับการผ่าตัด เพื่อวิเคราะห์กระดูกใบหน้า บางรายเนี่ยอาจจะมีความไม่เท่ากันของกระดูกใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโหนกแก้มหรือกรามที่อาจจะไม่เท่ากัน หรือแม้ลักษณะของคางที่อาจจะมีการเบี้ยว ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีการวิเคราะห์โดยผ่านการทำ ซี ที สแกนเนี่ยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ความผิดปกติของกระดูกใบหน้าได้ ก็จะช่วยเราในการวางแผนสำหรับการผ่าตัดให้แม่นยำขึ้น การที่เราทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็ได้ขึ้นโมเดลมาเป็นรูปของกระโหลกศีรษะกระดูกใบหน้าของคนไข้เนี่ยเราสามารถที่จะนำตรงนี้มาอธิบายให้คนไข้ได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ มีการสื่อสารที่ตรงกันว่ามันมีความผิดปกติของกระดูกใบหน้าเนี่ยตรงไหนบ้าง เพื่อเข้าใจแผนการรักษาของคุณหมอ เราก็จะสามารถผ่าตัดตรงตามความต้องการของคนไข้ได้ การผ่าตัดโครงหน้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะต้องทำในโรงพยาบาล มีวิสัญญีแพทย์ภายใต้การดมยาสลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแนะนำให้คนไข้พักฟื้นที่โรงพยาบาลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คืน ขึ้นกับจำนวนของรายการหัตถการที่ผ่าตัด ดังนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะพักที่โรงพยาบาล หลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับบ้าน ซึ่งระยะเวลาที่กลับบ้านไปแล้วจนถึงพักฟื้นจนใบหน้าหายบวมระยะหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน คนไข้ก็จะเริ่มออกไปทำงานหรือใช้ชีวิตเหมือนปกติได้บ้าง แต่การผ่าตัดทั้งหมดเนี่ยให้ใบหน้าเราเข้าที่เป็นสัดส่วนที่ถูกต้องตามธรรมชาติเนี่ยประมาณ สาม เดือนขึ้นไปถึง หก เดือน ก็จะเป็นใบหน้าที่คนไข้เนี่ยเสร็จสิ้นแล้วคือสมบูรณ์แล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป เวลาคนไข้ที่เข้ามาปรึกษาเนี่ยครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมมักจะถามคนไข้ก่อนว่าคนไข้มีปัญหาที่อยากจะแก้ไขตรงไหน บางรายเนี่ยมาพบว่าทำยังไงคะให้สวยทำยังไงครับให้หล่อ จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าคนไข้ควรจะต้องรู้ปัญหาของตัวเองก่อนนะครับว่าเราอยากแก้ไขตรงไหน ถ้าเกิดคุณหมอไปเชียร์ทุกอย่างว่าทำแบบนี้แบบนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดผลลัพธ์เนี่ยมันเกิดไม่ตรงใจกับที่เขาต้องการ อาจจะเกิดผลเสียระหว่างหมอกับคนไข้ได้ เนื่องจากการสื่อสารตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าคนไข้บอกปัญหามา แล้วคุณหมอร่วมในการวิเคราะห์ เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาให้คนไข้ได้ตรงจุด ให้คนไข้ได้พึงพอใจที่เข้ารับการผ่าตัดได้ ศูนย์ศัลยกรรมปรับโครงหน้าของเราเรามีความพร้อมในการผ่าตัด เรามีเจ้าหน้าที่ในการดูแลตั้งแต่ต้น ตั้งแต่คนไข้เริ่มเข้ามาปรึกษานะครับ ซึ่งทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามาปรึกษาจนถึงกระบวนการดูแลการผ่าตัดเนี่ยเรามีทั้งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ทีมของพยาบาลเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับในการดูแลคนไข้ให้ได้รับการรักษาที่ปลอดภัยได้มาตรฐานสมบูรณ์แบบที่สุดครับ